กล้องฟิล์มที่รวมเอาความสนุกกับความโปรเอาไว้ด้วยกันครับ LoMo MC-A จาก lomography ตัวกล้องเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำออกมาพรีเมียมเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบเรื่องของวัสดุเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย ขนาดน้ำหนักของตัวบอดี้กล้องเนี่ยจับแล้วให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับกล้องฟิล์ม compact ตัวท็อปอย่าง Leica Minilux หรือว่าจะเป็นตัว Contax T Series ใครเคยจับกล้องพวกนั้นมาจับตัวนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่กล้าบอกว่า feeling เดียวกันเลย ตัวกล้องเขามาพร้อมกับเลนส์ขนาด 32 มิลลิเมตร f 2.8 ซึ่งตัวเลนส์ก็เป็นเลนส์แก้วเคลือบ multi-coat นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความคมชัดวางใจได้ ตัวกล้องมีระบบออโต้โฟกัสด้วย หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้เป็น manual focus เหมือนกับกล้องในตำนานอย่าง LoMo LCA เนี่ย เราก็สามารถปรับที่หน้าเลนส์ได้เลยสำหรับโหมดการถ่ายภาพเนี่ยเขาก็มีมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด P โหมด A โหมด S โหมด M จะถ่ายแบบจริงจังตั้งค่า speed shutter ตั้งรูรับแสงเองก็ทำได้ หรือว่าจะใช้เป็นออโต้ล้วนยกสองกดก็เลือกใช้งานได้เหมือนกัน ด้านบนของตัวกล้องครับ ก็จะมีแป้นสำหรับการปรับ speed shutter แล้วก็มีแป้นการปรับชดเชยแสง รวมถึงมีปุ่มสำหรับการถ่ายภาพซ้อน ตัวนี้ถ่ายภาพซ้อนได้ด้วย ส่วนถ้าเราจะปรับรูรับแสงครับเราก็ปรับที่แหวนข้างๆตัวเลนส์ได้เลย ในเรื่องของฟิล์มครับ ตัวนี้ใช้ฟิล์ม 35 มิลลิเมตรเหมือนกับฟิล์มปกติมาตรฐานทั่วๆไปครับ แล้วก็ตัวกล้องเขามีตัวอ่าน DX Code ซึ่งเป็นการปรับตั้งค่า ISO ให้แบบอัตโนมัติ เราไม่ต้องกลัวพลาด ไม่ต้องกลัวว่าลืมตั้งค่า ISO ครับ ตัวนี้ใส่ฟิล์มไปกล้องรู้เลยว่าตอนนี้ฟิล์มเป็นค่า ISO เท่าไหร่ เท่าที่ลองใช้งานมาเองเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเขาเป็นกล้องฟิล์มที่ครบเครื่องมากใช้งานได้สนุกครับ feeling การจับถือเนี่ยทำออกมาได้ดี ใครที่กำลังมองหากล้องฟิล์มดีๆ ฟังก์ชันครบๆ แต่ว่าไม่อยากจ่ายแพงเนี่ย พี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว LoMO MC-A ตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ